ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ใครอยากกินหมอนทองฟรีๆ ตามรถเก๋งคันนี้ไปได้เลยครับ ได้กินเรียนฟรีแน่นอนครับ ไปกันที่ร้านบังหมีดผลไม้ครับ ที่ตลาดพงเจริญ ที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แต่ว่าต้องไปตอนที่เจ้ามันไม่อยู่นะครับ ถ้าเจ้ามันอยู่นี่ต้องซื้อนะครับ อย่างรถเก๋งคันนี้ครับ ขับไปตอนตีหนึ่งครึ่งคืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ขับเข้าไปจอดหน้าร้านบังหมีดครับ ตอนนี้ขายหมอนทองครับ เป็นหน้าทุเรียนบังหมีดขายหมอนทอง แล้วก็ลงมาเลยครับ นี่ลงมาแล้วครับ มาเลือกมาหยิบไปเลยครับ อ่า หยิบ ชุดแรกแล้วก็ขึ้นรถไปครับแต่ว่าน่าจะข้องใจครับ ข้องใจกินคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนว่าเนียนครับ กินเรียนไม่บอก อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวลงมาใหม่ครับ เอาไปฝากพี่นุ้ย เอาไปฝากพี่นวล พี่นุ่น หลวงจุน เดนจ้องครับ เอาให้หายข้องใจกันไปเลยครับ นี่ดีนะครับ ที่ขับรถเก๋งมา ถ้าพารถกระบะมานี่หมดแผงแน่ครับ นี่เราเร่งสปีดให้ดูแล้วนะครับ หลายรอบเลยครับ หยิบไปทีละสามลูกมั่งสี่ลูกมั่ง แล้วก็เลือกเอาลูกที่สวยๆไซส์งามๆครับ แม่ทรงเจครับ ดูท่านี่น่าจะเป็นผู้หญิงครับ ทรงเจ สวมหมวก แล้วก็สวมแมสครับ อำพรางใบหน้า ดูท่านี่น่าจะเป็นผู้หญิงครับ รถเก๋งที่ขับมาก็เป็นป้ายมาเลยครับ ไม่ใช่ป้ายไทยนะครับ ดูสิครับนี่ มาเลือกหยิบเอาเลยครับ ไม่ได้ยกไปทั้งเข่งนะครับเลือกเข่งที่ลูกงามๆ ลูกสวยๆครับ ภูสวยๆ ภูแน่นๆ ดูสิครับนี่เลือกกันเหมือนกับเป็นลูกค้ามาซื้อเรียนครับ แต่ว่าแผงนี้ไม่เจ้าครับ ตอนที่ไปเนี่ยตลาดปิดแล้วครับ ลงมืออยู่สัก อืม เกือบเกือบสิบนาทีครับ นี่นี่นี่ชัดครับ มาดูวงจรปิดอีกมุมนะครับ ตอนนั้นขับรถเก๋งไปจอดครับ เป็นรถเก๋งป้ายมาเลนะครับ และก็ลงมา นี่ ดูท่านี่น่าจะเป็นผู้หญิงออกแนวแนวผู้หญิงครับ ส่งซอ ส่งเจหน่อยๆครับ คือมาจอดอยู่สักพักหนึ่งแล้วครับ ดูท่าทีมีใครมั่ง ตอนนั้นไม่มีใครครับในตลาด ทีแรกก็เอาไปสองลูกก่อนครับ แล้วก็ขึ้นรถ อย่างที่บอกมันข้องใจครับ แหม่มันข้องใจจริงๆครับ ญาติฝ่ายเอกได้กินแล้วครับ ญาติฝ่ายปัวดองครับ ต้องได้กินด้วยครับ ก็เลยต้องเอาไปฝากดองด้วยครับ พ่อตาแม่ยายยังดินหลายแปลงเลยครับ ทำเฉยไม่ได้ ต้องทำดีไว้ก่อนครับ เผื่อได้มั่ง นี่ครับมาฉวยไปทีละสองสามลูกนะครับ เลือกเอาที่ เข่งครับที่เข่งที่มันสวยๆงามๆและก็เปิดกระจกข้างลงนะครับ เอาไปใส่ไว้ โอ้เนียนจริงๆครับดูสิครับเนียนมากเนียนจริงๆ รถป้ายมาเลด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะครับว่าเป็นรถมาเลเพราะว่าป้ายนี้เอามาติดกันได้ครับ แต่ว่าใจถึงอย่างแรงโอ้ได้ไปกินโอ้โห กินกันพุงขึ้นแล้วครับกินกันร้อนในแน่ครับ โอ้ สดๆเลยยังกันหลาวครับนี่ครับ นี่เป็นเรียนชุดที่ เจ้คนนั้นครับมาลักไปนี่เพิ่งลงเลยครับบังมีดถ่ายไว้ก่อนครับถ่ายคลิปไว้ก่อนครับนี่เดี๋ยวดูนะครับตะกร้านี่เต็มๆครับมันอย่างนี้นะครับนี่ลูกสวยๆงามๆเลยครับภูๆนี่ยุ่มๆนี่โอ้โห เหลือกินเหลือใช้เลยครับถ้าได้กินชุดนี้ นานๆทีครับจะเห็นลักเรียนนี่ทีมงานทีมงานเราครับลงพื้นที่ไปที่ร้านบางหมีผลไม้ครับ ไปดูครับ ว่าเอ๊เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นยังไงคืนนั้นก็ไปเจอกับ พี่เอกราชนะครับเจ้าของแผงค้าทุเรียน ก็บอกว่ามารู้เรื่องเอาตอนเช้าแล้วครับก็คือมาเปิดกระสอบดูว่าเอ๊ะมัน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 น้อยไปไหมฮะมันมันมันไม่พูนครับนี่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 ดูดูดูครับนี่จากที่พูนพูนมันก็เหลืออยู่ประมาณแบบนี้แหละครับที่หยิบไปก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู ก็เลยรู้ว่าแม่มีคนขับรถเก๋งมาเลมาเอาไปแล้วครับมาเอาไปเลยครับก็ได้แจ้งความที่โรงพักหาดใหญ่ไว้แล้วครับตำรวจพนักงานสอบสวนชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วนะครับและก็กำลังแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะหาเบาะแสล่าตัวคนร้ายนะครับ เจ้าของร้านบอกถ้าตำรวจจับได้งานนี้เอาไปเลย ห้าพัน บาทผมให้เลยหรือว่าจะมากินเรียนฟรีที่ร้านก็ได้เดี๋ยวผมฉีกให้กินเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านครับ
ตอนเช้าใช่ไหมครับ มาตอนเช้ามาเปิดร้าน เปิดร้านแล้วก็เปิดกระสอบทุเรียนเนี่ย ก็ดูก็ดูว่าทุเรียนในเข่งเรา มันไม่ปกติ
อืม
มันปกติมันจะอยู่เต็มเข่งแล้วมันพอมาดูว่าเออมันไม่เต็มเข่งแล้วมันก็ไปถามลูกน้องว่ามีลูกค้ามาแล้วเหรอตอนเช้าขนาดเนี้ย ลูกน้องก็บอกว่ายังผมก็เอะใจแล้ว ก็ไปย้อนดูกล้อง ก็โดนเลยครับ
ตอนที่เราเห็นในกล้องเป็นยังไงครับ ภาพในกล้อง
ในกล้องอ่ะเป็นเป็นเป็นรถมาเลรถป้ายมาเลครับรถป้ายมาเลเซีย จอดแล้วก็ลงมาเปิดกระสอบนะ เหมือนมาเลือกช้อปปิ้งเลย
ครับ
เขาเปิดกระสอบแล้วสามลูกสี่ลูกเลือกไปเลือกเลือกเฉพาะลูกที่สวยๆนะไม่ใช่ว่าหยิบยกไปทั้งเข่งนะครับ
อืม แล้วที่หายไปประมาณกี่กิโลได้กี่ลูก
รวมเบ็ดเสร็จมันก็ เป็นร้อยอะครับ เพราะเพราะทุเรียนเป็นเบอร์ไซส์สวยเป็นหมอนทองไซส์สวยลูกใหญ่ เพิ่งมาด้วยนะยังไม่สุกนะครับที่ทุเรียนที่เอาไปเอาไปก็กินไม่ได้อะ
อ๋อเป็นร้อยกิโลเลยใช่ไหม
เป็นร้อยกิโลเลยครับ
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่อะ
ก็เกือบเกือบสองหมื่นครับตอนนี้เพราะทุเรียนมันมันมันขาดตลาดอยู่ครับตอนนี้
หลังจากที่เราดูกล้องนะครับ เราคิดว่า รถคันนี้หรือว่าบุคคลคนเนี้ยคาดว่าน่าจะเคยเข้ามาหรือว่ายังไง ชำนาญเส้นทางหรือว่ายังไงบ้างไหมพี่
เพราะ มันมันก็บอกยากครับพี่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตลาด แล้วรถรถมันเข้าออกยิ่งยิ่งว่าเป็นรถมาเลเนี่ยป้ายเราก็ดูมันเหมือนกันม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 ันก็ไม่แน่ใจว่าว่ามีหรือเปล่าเหมือนกับมันเข้ามาช่วงกลางคืนอ่ะ
ครับ
ยามที่เขาที่เขาเฉยๆเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นลูกค้าพอร้านผมเนี่ยทำส่งอยู่ฝั่งมาเลเซียด้วย
อืม
อ๋อ
อืม
เขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาไม่มีอะไร แต่ที่ไหนได้มาแล้วก็เปิดมันเปิดกระจกหลังเลยนะแล้วมันโยนเข้าไปเลยนะ
ครับ
มีกี่คนในกล้องเราเห็นกี่คนอะครับ
คนเดียวครับคนเดียวมาทำคนเดียว
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมว่าผู้หญิงนะเพราะ ลักษณะท่าทางเวลาเลือกทุเรียนอะไรอ่ะมันมันอ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับ
เหมือนคนรู้
น่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าครับ
พอดีละแวกนี้เคยมีโจรมาขโมยผลไม้เลยไหมครับ
ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันเข้าออกได้ทางเดียวนะกลางคืนอ่ะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็ตลาดใหญ่ด้วยมียามมีอะไรก็ไม่ไม่ค่อยจะเข้ามาครับ ผมว่ามันกล้ามากเลยนะเพราะมันเป็นป้ายมาเลด้วยไงมันไม่ใช่คนไทยนะ
อืมอืม แต่
ครับ
ถ้าเขาดูทีวีอยากบอกอะไรเขาไหม <laughs> อยากฝากอะไรบอก
เอามาคืนบังดีกว่า
<laughs>
<laughs> มันยังไม่สุกนะมันกินไม่ได้มาเอาที่สุกไปดีกว่านะแล้วถ้าเรื่องนี้นะถ้าตำรวจจับได้ผมให้ห้าพันเลย
อ่า เออ
ถ้าจับเนี่ยผมให้ห้าพันเลยถ้าเขาทำได้นะ
<laughs> ได้เรื่องแล้วครับ ใครรู้จักเจ้คนนี้หรือรู้ว่ารถเก๋งคันนี้เป็นของใคร รู้ไว้นะครับ เรียนหมอนทองที่เอาไปฝากเขาลักมานะครับ ดูท่าแล้วนี่น่าจะยังไม่สุกยังกินไม่ได้ เอากลับไป ให้เถอะครับ และก็กระซิบบอกตำรวจด้วย เดี๋ยวจะซวยกันไปใหญ่ เพราะว่าถ้าเขาตามไปจับได้นี่เขาเอาของกลางด้วยนะครับ ไปลักบ่มอยู่ตรงไหน เอากลับไปให้หมด จะญาติฝ่ายไหนไม่ต้องบายใจครับ ว่าได้กินเรียนฟรีพี่คนนี้เขาลักมาฝากครับ